สวัสดีครับ มากินข้าวกับตาเด้อ วันนี้นะครับ ตาต้มไก่นะครับวันนี้ตาทำกับข้าวต้มไก่เนาะ ว่าจะ จะกินข้าวกับตาด้วยนะครับ แต่ เอฟ ซี ไม่กินด้วยเนาะ เอฟ ซี กลับชัยภูมิ เนาะ เอฟ ซี กลับชัยภูมิตาก็เลยกินข้าวคนเดียวเนาะแต่ก็ไปส่ง เอฟ ซี นะครับ นาแต่ก็ไปส่ง เอฟ ซี นะครับ ก็ ตาก็เลยกินข้าวก่อนนะครับกินข้าวก่อนคนเดียวนะครับ เสียงนกกระปูดมันร้อง เสียงนกกระปูดมันร้องเนาะมันร้องร้องจำเตะเนาะ ไม่กินข้าวกันพอนะเรา อยู่ทุ่งนานะครับอยู่ทุ่งนา <coughs> ทุ่งนา เมื่อคืนลมแรงมากเมื่อคืนลมแรงนะเมื่อคืนลมแรง อร่อยมากเลย อร่อยมากนะครับ ยามเที่ยงก็กินก๋วยเตี๋ยวนะครับยามเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มากินข้าว ต้มไก่ เพราะว่า เอฟ ซี เข้ามาไกล เอฟ ซี เข้ามาไกล นึกว่า นึกว่าเขาจะกินข้าวด้วยเนาะ พอเขาไม่กินแล้วก็กินคนเดียว ก็ เขาก็ตั้งใจมานะครับตั้งใจมา จะมาหาน้าแต่ อยากเห็นน้าแต่อยากเห็นตาชาน <coughs> เขาก็เลยมาครับ หนาวครับหนาวเย็นด้วยผิงไฟด้วยนะครับ มีไฟผิงด้วย ผิงไฟด้วย ยายก็ยายก็ยังไม่มาจากไปเที่ยว ยายลูกสาวพาไปเที่ยว แต่ว่า ตาก็อยู่นา ตาก็ตาก็อยู่นานะครับยายก็อยู่บ้านยายอยู่บ้านตาอยู่นานะครับ ยายอยู่บ้านตาอยู่นา ยายก็อยู่สองคน แต่ลิง กับยาย แต่ตาก็อยู่สองคนนะครับ ตาก็อยู่กับน้าแต่ สองคน ยังไงก็ลูกเรา <laughs> อยู่กันไปนี่แหละเนาะ ถูกบ้างผิดบ้างก็ไม่เป็นไรอภัยซึ่งกันและกัน คนเรานะครับ เลี้ยงไก่ไว้เยอะ นะเลี้ยงหนูเลี้ยงไก่ บรรยากาศยามแลงนะครับ บรรยากาศยามแลง คืนโอ้ยไฟไหม้ป่าเยอะ ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับคือยังไม่มืดยังไม่มืดเท่าไหร่เนาะ ยังไม่มืดเท่าไหร่ หนาว หนาวเดี๋ยวขึ้นไปนอน <laughs> เรียกไปนอนเนาะกินข้าวแล้วขึ้นไปนอน เดี๋ยวถึงเวลา หนึ่งทุ่มก็ จะขึ้นไลฟ์สดนะครับจะขึ้นไลฟ์สด แต่ว่าช่วงนี้ก็ ยังไม่ถึงเวลานะครับ ตาขึ้นวันละครั้งทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าวโพด ข้าวโพดก็ เริ่มเริ่ม เริ่มงามเริ่มเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้วครับ มันก็ยังขาดปุ๋ยครับ <coughs> อยู่ท้องไร่ท้องนาเป็นอย่างนี้นะครับ บางคน <coughs> เขาไม่มีข้าวจะหม่า ไม่มีข้าวจะนึ่งพรุ่งนี้เช้านะ ก็ต้องมาสีข้าว ตั้งแต่ตั้งแต่ก็ต้องทำภารกิจ ตั้งแต่ก็ต้องไปสีข้าวให้เขา คือเราบริการ บริการลูกค้า บริการชาวบ้านนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ